บริษัท zestmed เป็นเจ้าของตู้เย็นแบรนด์ Z-Cool ซึ่งพัฒนาขึ้นจากความมุ่งมั่นที่จะช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกค้า เพื่อให้มีตู้เย็นที่สามารถควบคุมอุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเซลเซียส เหมาะสำหรับการจัดเก็บยา เวชภัณฑ์ วัคซีน และสิ่งส่งตรวจ ให้ได้ตามมาตรฐาน และมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้บริการ ตู้เย็น Z-Cool ติดตั้งส่งมอบมากว่า สามพัน ตู้ โดยได้รับความไว้วางใจจากหน่วยงานทางการแพทย์กว่า สามร้อย หน่วยงาน ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี ด้วยความเชื่อมั่นในคุณภาพ การบริการหลังการขาย ด้วยความเข้าใจในมาตรฐานทางการแพทย์เชิงลึกจากพื้นฐานการจำหน่ายเครื่องมือแพทย์ ตู้ทุกตู้ อุณหภูมิบริเวณชั้นวางสินค้าทุกชั้น อุปกรณ์ควบคุมอุณหภูมิทุกเครื่อง ผ่านการตรวจสอบคุณภาพด้วยเครื่องมือที่ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า เพิ่มความมั่นใจและปลอดภัยในการใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยการใช้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ไอ คิว โอ คิว พี คิว เป็นเกณฑ์ในการส่งมอบ โดยจะมีขั้นตอนการตรวจสอบอุณหภูมิหลังขนย้ายและติดตั้ง ลดอุบัติเหตุ ลดความเสี่ยง ลดปัญหาที่จะเกิดกับตู้ในระหว่างการขนส่งติดตั้ง และยังออกเอกสารรับรองการตรวจสอบอุณหภูมิอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีระบบบันทึกและแจ้งเตือนอุณหภูมิ ซึ่งใช้แบตเตอรี่ในตัว สามารถแจ้งเตือนเมื่ออุณหภูมิภายในตู้ผิดปกติ และกรณีไฟฟ้าดับ โดยแจ้งเตือนผ่านโทรศัพท์ เอส เอ็ม เอส ทุกระบบผ่านการทดสอบจากผู้ใช้งานจริง ด้วยอุปกรณ์ที่มีมาตรฐาน และอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ใช้งาน เราสามารถใช้งานโดยการส่งผ่านข้อมูลการแจ้งเตือนผ่านระบบ Wi-Fi และแอปพลิเคชันบนมือถือ เพื่อตรวจสอบอุณหภูมิแบบเรียลไทม์ รวมถึงการตั้งค่าการทำงานต่างๆ ตามความต้องการได้ตลอดเวลา มั่นใจในคุณภาพสินค้าและบริการมากกว่า ยี่สิบ ปี และเรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านอุ่นใจเมื่อใช้บริการ zestmed